เริ่มเสร็จ 90% แล้วนะคะ อันนี้สำหรับบ้านของขวัญนะคะ วันนี้พามาชมบ้านของขวัญ บ้านคือของขวัญของคุณนะคะ ก็คือตอนนี้ช่างเก็บงานได้ประมาณ 90% แล้ว ตอนนี้รอลูกค้าจองนะคะ ลูกค้าจองเข้ามา แล้วก็ ห้องโถงเมื่อกี้นะ แล้วก็มาห้องครัวมุมนี้นะ ค่ะ ห้องครัวมุมนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นทางเดินระหว่างห้องนอนจากห้องโถงมาห้องนอนหน้านี่ มุมนี้ก็จะมองเห็นสวนตรงกลางบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำข้างนอก เสร็จแล้ว แล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ อาจจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเด็ก ห้องเด็กอ่อน ห้องลูกได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เหลือเก็บงานนะคะ รองลงมา แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็น มุมนี้ก็จะเป็น ประตูที่ออกจากสวนได้ เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะ แล้วก็มุมนี้เป็นห้องนอนใหญ่ ก่อนจะถึงห้องนอนใหญ่แล้วก็แวะห้องน้ำก่อนนะคะ ตรงนี้เว้นไว้ให้ทำเป็นห้องเสื้อผ้าก่อนจะ เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดสะอ้าน ตรงนี้เป็น bay window เนาะ นั่ง ตรงหน้าต่างแล้วก็มองเห็นสวน มองเห็นห้องรับแขกด้านหน้าตรงนู้นด้วยนะคะ สวนก็ไว้ปาร์ตี้เราปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ให้แล้วหนึ่งต้นนะคะ มุมนี้เลย ตอนกลางวันก็ร่มรื่นนะคะ ส่วนตรงนี้ห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมี Open Space ข้างบนด้วยนะคะ เอาไว้เป็นอาจจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือ ห้องของลูกนะคะ เดี๋ยวจะมีบันไดตรงนี้ให้อีกหนึ่ง อันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่าง มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะคะ มองเห็นหน้าบ้าน มองเห็นถนน เป็นถนน หลักนะคะ ค่ะ ก็กำลังเปิดจองนะคะ ยังไงรีบทักเข้ามาค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ